ครับสวัสดีครับบ่ปล่อยอีกแล้วกับเกษตร พอเพียงในสวน ครับมื้อนี้ก็ มีกิจวัตรประจำวันในช่วงแป๊บหนึงครับในช่วงสายๆ ครับ เกษตรก็ มาเก็บ มะบวบครับเป็นมะบวบ แก่นะครับเนาะหรือว่าสุกแล้วเลยครับเพราะว่า เขาจะเอาไปแต่เฮ็ด เมล็ดพันธุ์ต่อไปข้างหน้า ครับเกษตรนี่สิ่งที่สำคัญก็คือ บ่ซื้อ เมล็ดพันธุ์จากร้านค้าหรือเพิ่นนะครับเพราะว่า ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องก็คือเกษตรมี กับเก็บไว้แต่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์คือใส่เองในหัวในสวนของเกษตรครับ เจ๋งบ่พี่น้อง เจ๋วบ่พี่น้อง ครับนี่ครับตัวนี้จะเต็มไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์มะบวบครับเพราะว่าตัวนี้ เขาใส่จากสวน จะมีอยู่สองขอหรือสามขอครับที่เขาจะใส่หนึ่ง เขาบ่ได้ซื้อจากร้านค้าหรือว่าที่เพิ่นหมักจากเมล็ดพันธุ์ เขามาในเมล็ด เป็น เขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียก อะไรสารกันบูดติครับบ่ให้เมล็ดเสียก็ถือว่ามีสารพิษคือก่อสารเคมีคือก่อพี่น้อง แต่อันนี้ เขาเอาจาก ลูกของเพิ่นเลยครับเป็นลูก ครับจากฟักเพิ่นแล้วเขาก็เก็บไว้โดยที่ไม่ต้องกลั่นกรองอะไรครับเขาเก็บได้ใน ส่วนที่ เขาพร้อมจะเก็บไว้เนาะครับเนาะครับตอนนี้จะเต็มไปเลยครับพี่น้องครับเป็นมะบวบ ที่เขาไปทะเลเม็ดพันธุ์เนาะครับเนาะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับหันกล้องแป๊บหนึ่งนี่ครับแม่นไปเลยครับ ครับเพราะว่า ตัวนี้เขาก็จะได้เอาเพิ่นออกเพราะว่าเพิ่น สุกแล้วเนาะครับแล้วก็เขาก็ เก็บเปลี่ยนใหม่กลับไปจะไปปลูกที่ด้านใต้พุ่นนะครับเพราะว่าส่วนของตัวนี้ก็ นะครับ เขาก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไม่ได้มีการกิจกรรมในการเก็บเมล็ดพันธุ์ของลูกมะบวบครับ กับทักทายพี่น้องในช่วง สายๆในช่วงเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เฉพาะปลูกปีหน้าหรือว่าต่อไปข้างหน้าครับช่วยที่เฮา ลดต้นทุนครับแล้วก็ผลผลิตสิ่งสำคัญที่เฮา สิได้รู้ ครับเขาจะคัดเอาเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ครับจากในนี่แหละครับ นี่แหละครับสิ่งที่เคล็ดลับที่ดีครับก็เอาไว้สำหรับสักก่อนนะครับครับเกษตรเพราะว่าก็สิได้เก็บ ให้เสร็จเพราะว่ายังไม่เสร็จเลยครับก็ ขอให้สบายดีสุขสุขคนคือเก่ามีความสุขสุขสุขคนนะครับกับเกษตรในหัวในสวนวิถีของลูกๆคนบ้าน ไม่ว่าในสวนของเกษตรของเราก็จะได้กเป็นแรงอกแรงใจกอดไก่น้ำกันกอดไปน้ำกัน สิ่งที่สำคัญเราก็อย่าลืมกับเขาใส่ เป็น เสียงหรือว่าเป็นเสียงภาพอิหยังของเฮาครับ เอาให้เป็นธรรมชาติ คือเพิ่นว่าเนาะครับ ทำให้เป็นธรรมชาติครับ แล้วเราก็ต้องกล้าแสดงออกในด้านที่เราอยากเป็นครับ เราอยากให้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ หรือว่ามีความปฏิสัมพันธ์ต่อกันครับ เราก็เอาใจเราให้เต็มร้อยไปเลยครับ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เกษตรครับ ต่อไปก็จะเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์กันแล้วครับ ครับ ก็ขอสวัสดีครับ